สวัสดีจ้า เก๋บ้านสวนดอกไม้ USA ด้วยจ้า ดอกไฮเดรนเจียจ้า พาชมดอกไฮเดรนเจียยามแลงด้วยจ้า ตอนนี้ประมาณทุ่มกว่า นี่จ้ะ เพิ่นกำลังบาน เพิ่นแตกครั้งแรกเพิ่นสิเป็นคือจั่งสีเห็นบ่คะนี่ สีเป็ดเขาเอิ้นหยังสีเขียวอ่อนๆติหื้อนี่แบบนี้ พอเราเริ่มบานใหญ่แล้วก็สิกลายเป็นสีจั่งซี้ล่ะ อันนี้ทันได้ใหญ่เต็มที่ ถ้าเต็มที่แล้วสิเป็นสีขาว สิเป็นลักษณะจั่งซี้ค่ะ ดอกไม้ไฮเดรนเจียกำลังสิเต็มที่นะคะ อีกประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่จ้ะก็สิเต็มเลย ปุ่นฟางปุ่นก็มี อันนี้สีชมพูมีหลายสายพันธุ์จ้ะ ไปเฮาพาไปเบิงเบิงงามงามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อดอกใหญ่ๆทุ่มกว่าเด้อค่ะเวลาตอนนี้ ทุ่มกว่าแดดก็ยังตะเวนทันได้ตกดินจ้ะย่างชมสวนยามมื้อแลงลกหญ้าไปพร้อมจ้ะเห็นหญ้าก็ลกไป นี่จ้ะมันมีหลายพันธุ์เด้จ้ะเป็นพันธุ์ดอกอ้วนๆดอกกลมๆแล้วก็เป็นพันธุ์คือจั่งเขาเอิ้นอิหยังเหรอไอคือจั่งไอไอติมโคนไหมจ้ะเป็นเชฟเป็นรูปคือจั่งไอติม อันนั้นทันได้ทันได้ออกดอกจ้ะ อันนี้มันสิออกก่อนพันธุ์นี่ทันได้เต็มดีปานใดจ้ะให้ดอกมันเต็มที่เดี๋ยวสิอั่นอันถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งตอนนี้ก็ชมแบบจั่งซี้ไปก่อนเด้อจ้ะชมแบบนี้ไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อไปก่อนละจ้ะ